ที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ทุกคนรู้จักเจ้าทอง หมาวัดขี้เซาแสนเชื่องช้า แต่ไม่มีใครรู้ความลับยามราตรีของมัน ทอง สุนัขไทยหลังอานที่ถูกทิ้ง มันนอนหลับไหลใต้ต้นโพยามกลางวัน แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สิ่งที่หลับไหลภายในมันก็ตื่นขึ้น คืนหนึ่ง เงามืดปริศนาคืบคลานเข้าสู่เจดีย์โบราณ หมายจะขโมยพระธาตุล้ำค่า ทองพลันลุกขึ้นยืน ขนลุกชันทั่วร่าง ดวงตาแดงก่ำเปล่งประกายคล้ายเพลิง มันสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามที่คนธรรมดามองไม่เห็น พลังงานลึกลับแผ่ออกจากตัว ทองส่งเสียงคำรามต่ำๆทั่วบริเวณ เงามืดพุ่งเข้าหาพระธาตุอย่างรวดเร็ว ทองไม่รอช้า พุ่งตัวเข้าขวางด้วยความเร็วเกินกว่าสุนัขธรรมดาจะทำได้ มันเห่ากรรโชกอย่างดุดัน จนเงามืดกรีดร้องแตกกระเจิงหายไปในอากาศ วิญญาณร้ายไม่เคยร่วงรู้ว่าหมาวัดจรจัดที่ถูกทอดทิ้งตัวนี้ คือร่างอวตารของพญาคุ้มครองวัดที่หลับไหลมานานหลายร้อยปี ยามเช้า ทองกลับไปนอนขดตัวอย่างสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้คนยังคงมองว่ามันเป็นแค่หมาวัดธรรมดา แต่สมบัติศักดิ์สิทธิ์ยังคงปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองที่ไม่มีใครร่วงรู้ มันคือผู้พิทักษ์ที่แท้จริง